หว่านแหครับมื้อนี้ เอาดอกบาดน้องเนี่ย บ่ได้หว่านปลาหมูดอก <laughs> ว่าสิมาหว่าน เอา ว่าสิมาหว่านแล้วมันไหน นั่น ปลาสร้อยครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่กล้องล้มครับ นี่ เหลี่ยมตั้งกล้องมาได้ มันมีหม่องตั้ง ตั้งไว้พอดีตอนดึงแหกล้องล้มครับ นี่ครับ พอได้ก้อยครับ พอได้ก้อยครับ จากไปหว่านแหครับ ได้ปลามาแล้ว ทุบก้อยครับ ครับหามดแดงครับพี่น้อง มาบ้านสวน หามดแดงสักครับนี่ครับ ก้อยปลาสอยครับ ก้อยสดๆครับ มืดนะครับ นี่ครับ แดงครับ มดแดงกัดแข้งกัดขา กันขั้น ตอนนี้ครับสุดยอด ขี้หนูสวนครับ มีพริกขี้หนูสวนด้วยครับ เก็บพริกขี้หนูสวนด้วยกันครับ นี่ครับหอมปลูกไว้ครับ นี่ครับหอมครับหอม นี่มีหอมน้ำครับปลูกไว้ครับอยู่บ้านสวนนะครับ แต่แบบพริกขี้หนูครับพริกขี้หนูสวนครับ นี่ครับของแท้นะครับพริกขี้หนูสวนครับ ยอดตัวนี้ครับเนี่ย พริกขี้หนูสวนนะครับ พี่น้อง นกกินดีดีครับ ปลูกไว้ นี่ครับ นี่ นี่ครับพริกขี้หนูสวนครับ รุ่นนี้ครับหอมหินครับพี่น้อง บ่หลายครับเผ็ด ส้มโอครับ นี่ตอนแลงๆครับ ส้มโอครับ ยังไม่ได้แก่เป็นลูก ใน ตายเบื้องส้มโอครับ บ้านสวนครับมีทั้งส้มโอครับ ย่างดกเลยครับ พี่น้อง นี่ครับ ก้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ก้อยปลาสร้อยครับ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนก็มากินก้อยปลาสร้อยนำกันเด้อวันนี้ครับคลิปนี้ก็ จบส่ำนี้แล้วครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับ